เฮ้ย Mi Store นี่นะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า โอ้โห เฮ้ย มือถือหลายรุ่นเลยเนี่ย มีทั้ง Redmi เก้า เอ Redmi สิบ ซี Redmi Note สิบเอ็ด ครับ Xiaomi สิบสอง ที รวมไปถึง Xiaomi สิบสอง ที Pro ด้วยนะ โอ้โห ด้านนู้นจะเป็นพวกนาฬิกาด้วยนะโอ้ยมีทุกรุ่นเลยนาฬิกา ใครหาอยู่นะ มีทั้ง Smart Band เจ็ด Pro Redmi Watch ทู Lite นะครับ Xiaomi Watch เอส วัน Active รวมไปถึง Xiaomi Watch เอ็กซ์ วัน รุ่นท็อปด้วยนะครับ Xiaomi ที วี Stick เวอร์ชัน สี่ เค ด้วยนะ อันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยังมี Mi Dash Cam สอง นะครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอได้ สอง เค นะ เป็นกล้องหน้ารถนั่นเองนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ มี สามหกศูนย์ Camera ครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี พันนิดๆเอง ราคาดีมากๆนะครับ นี่แล้วก็เป็นพวกกล้อง Security Home มีตัว Wireless Charging นะครับ มี Smart Speaker รวมไปถึงเครื่องดูดฝุ่นขนาดพกพาแบบนี้ด้วยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไดร์เป่าผมก็มีขายนะ โอ้โห แจ๋วมากๆเลยนะฮะ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนของใช้ภายในบ้านนะครับ เป็นหม้อทอดนะ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ รุ่นนี้ผมอยากได้อยู่นะฮะ ราคาไม่แพงนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนี่ โอ้ยแจ๋วมากๆเลยนะฮะ อะไรเอ่ย มี Smart Air Purifier สี่ แบบรุ่น Compact นะครับ อู้ โคตรแจ่มครับผม พวกเครื่องดูดฝุ่น Handheld Vacuum นะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ ครบมาก ๆ เลยครับ พัดลมก็มีนะ มี Smart Fan Standing เวอร์ชันสอง นะครับ มีมี Smart Scale นะครับผมเครื่องชั่งอัจฉริยะนะครับ และยังมีเครื่องให้อาหารน้องหมาและน้องแมวครับ อันนี้เป็นน้ำพุแมวนะครับ อันนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้ว ราคาไม่แพงนะ สามพัน กว่าบาทเอง แล้วก็ตัวของน้ำพุแมวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับโอเค แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยเป็นสมาร์ททีวีทั้งหมดเลยนะ มีให้เลือกเนี่ยหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายรุ่นเลยนะครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกMi เอ สอง นะครับ ที่มาใหม่นะ สามสิบสอง นิ้วดูเน็ตฟง Netflix ได้นะครับ แล้วก็รุ่นท็อปใหญ่ ๆ ไปเลยก็มีครับ เป็น Mi ที วี เอ สอง ห้าสิบแปด นิ้วนะครับผมรวมไปถึงที่จอเบิ้มตรงนี้อีกนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะ พี วัน อี นะครับ เป็น Xiaomi ที วี พี วัน อี นะครับ อันนี้จอ หกสิบห้า นิ้วนะ แบบอย่างใหญ่อะ โอ้โห ผลิตภัณฑ์นี้เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ นาฬิกา ผลิตภัณฑ์ เอ ไอ โอ ที ทีวี ของใช้ภายในบ้านครับ พวก gadget อะไรพวกนี้มีครบหมดทุกอย่างเลยนะ ใครอยู่ใกล้ๆครับ เป็นหมี่โซนนะที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์แวะมากันได้ครับ รับรองจะได้ gadget ล้ำๆครับ ในราคาที่ไม่แพงกลับบ้านกันแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ